ชมรมสื่อมวลชนของจังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาได้จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ค่ะทำโป่งเทียมเพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารให้กับสัตว์ในป่านะคะกับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่แปดนะคะอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะนำโดยท่านประธานชมรมสื่อมวลชนพิษณุโลกนะคะท่านธเนศอนุดิษฐ์ค่ะพร้อมกับคณะสมาชิกอย่างที่ทุกท่านเห็นนี้เลยนะคะแล้วก็มีทีมข่าวของเราด้วยแน่นอนว่าเขาได้ร่วมมือกันนะคะกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านนายกมนชัยวิวัฒนาถนะคะร่วมกับหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะคะนั่นก็คือคุณปัญญาจันมานะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะต่างๆค่ะหลากหลายภาคส่วนเลยร่วมกันทำโป่งเทียมเพิ่มแร่ธาตุอาหารในดินบริเวณโป่งเดิมที่อยู่ในเขตของทุ่งนางพญาให้กับสัตว์ป่าค่ะตามโครงการการสร้างจิตสำนึกนะคะของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะโดยเขาได้นำเกลือดำจากที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะจำนวนกว่าหกตันค่ะที่หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ผู้ใจบุญเนี่ยได้ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณกับชมรมสื่อมวลชนพิษณุโลกนะคะนำไปใส่ในหลุมเขาต้องขุดกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใส่เกลือลงไปพอใส่ไปในหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะทำการฝังกลบค่ะและหลังจากที่ฝังกลบแล้วนะคะแน่นอนว่าพอฝังกลบเรียบร้อยแล้วก็จะให้สัตว์ป่าเนี่ยได้มาคุ้ยกินดินโป่งแห่งนี้นะคะก็ส่งผลให้สัตว์ป่าเจริญเติบโตแล้วก็มีการขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องได้เห็นภาพบรรยากาศของการที่เจ้าสัตว์ป่าตัวน้อยๆนะได้มาขุดคุ้ยกินดินโป่งตรงนี้แน่นอนเลยค่ะทางด้านของนายปัญญาจันมาหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงหรือที่สรแปดค่ะกล่าวว่าเนื่องจากปัจจุบันนี้แหล่งอาหารของสัตว์ป่าที่มีตามธรรมชาติเริ่มลดน้อยลงแล้วค่ะคุณผู้ชมส่งผลให้สัตว์ป่าต้องออกหาอาหารในเขตพื้นที่ชุมชนหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะนอกเหนือจากพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงหนองแม่นาซึ่งที่ผ่านมาการแก้ไขปัญหาก็มีเพียงแค่หน่วยงานราชการเท่านั้นเองที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำโป่งให้กับสัตว์ป่าอยากให้ทางภาคประชาชนแล้วก็เอกชนได้ตระหนักถึงประโยชน์ในการทำโป่งให้กับสัตว์ป่าด้วยเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงก็กล่าวอีกว่ากิจกรรมที่สร้างสรรค์เช่นนี้จะทำให้สัตว์ป่ามีอาหารกินต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะได้จัดทำธนาคารเกลือไว้ด้วยนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่จะนำเกลือเหล่านี้ไปทำโป่งให้สัตว์ป่าน้อยใหญ่ตามจุดต่างๆทั้งในบริเวณใกล้แหล่งน้ำด้วยนอกจากนี้หน่วยได้เพิ่มการบริการประชาชนให้สามารถส่องสัตว์ป่าได้ในช่วงค่ำคืนวันนี้น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชม บริเวณที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน บริเวณรอบที่พักสรแปดนักท่องเที่ยวจะได้เห็นสัตว์ป่า โดยเฉพาะกวาง เก้ง แล้วก็เนื้อทรายอันนี้เป็นสัตว์ป่าสงวนค่ะ กระต่ายป่าด้วย หมาในที่จะออกมาหากินสร้างบรรยากาศให้นักท่องเที่ยวในยามค่ำคืนค่ะ เดี๋ยวเราต้องให้ทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บภาพช่วงค่ำคืนมาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะคุณจินตพร
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแห่งนี้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางมากๆค่ะ ถึง เจ็ดแสน ไร่ ครอบคลุมทั้งจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ทั้งป่าดิบเขา รวมถึงป่าดิบชื้น แล้วก็ป่าเบญจพรรณค่ะ ซึ่งจุดเด่นของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี้นะคะ ก็จะมีทุ่งหญ้าสวาน่า แล้วก็มีพื้นที่โล่งกว้างค่ะ สวยงาม รวมถึงอย่างที่คุณธิติพรได้บอกไปแล้วว่าก็จะมีสัตว์ป่านานาชนิดเลยนะคะ ที่เขาก็จะมากินดินโป่งที่เราได้ทำเอาไว้ตรงนี้นี่แหละนะคะ เพื่อที่จะเสริมแร่ธาตุต่างๆ ให้กับตัวเขาเองด้วยไม่ว่าจะเป็นผัดสัตว์พันธุ์ไหนก็ตามแต่นะคะ เก้งเอ้ยกวางเอ้ยนะคะ มีหมาในมีหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะในป่าแห่งนี้ค่ะ
จำนวนแล้วก็ชนิดความหลากหลายของสัตว์ป่าเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราเดินทางไปเที่ยวกันได้นะ
ค่ะ
แต่จะต้องช่วยกันอย่างที่คุณจินตพรได้บอกไปว่าอย่าทิ้งขยะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเมื่อคุณผู้ชมทิ้งขยะไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเจ้าสัตว์ป่าเนี่ยออกมากินโดยไม่รู้ตัวทำให้เขาอายุสั้นลงนะคะ
เนาะ